เน่เป็นไงซัดมอนทองไปทีหนึ่งนะครับอุ้ยได้อะไรอะของชั้นเลิศเหรอเนี่ยเอ้ยเกาะจอมเวทศักดิ์สิทธิ์นะครับเอ้ยเกมมิวคลาสสิกนะครับที่ทุกคนรอคอยนะฮะมาแล้วเราจะมารีวิวเกมนี้กันพร้อมกับนำเสนอแอปดีๆนะครับแอป UgPhone นะครับแอปทำให้เราเนี่ยบอทได้ทุกที่นะครับเป็นแอปที่สามารถฟาร์มได้ทุกที่สามารถใช้แอป UgPhone นะครับทำหน้าที่เป็น cloud นะครับจำลองมือถือเล่นได้ทุกที่คล้ายๆแบบเช่า cloud เล่นเกมหรือว่าสร้างมือถือขึ้นมาแบบออนไลน์ให้เราเล่นนั่นแหละทุกคนแอปนี้เนี่ยสามารถบอทได้ทุกที่ได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอแอปนี้แล้วก็เล่นเกมมิวคลาสสิกนะครับเกม 10 ปีที่แล้วในตำนานนะฮะบอกเลยว่าโคตรคิดถึงมากนะครับกับเวอร์ชั่นนี้นะฮะได้ผมเช่า cloud แอป UgPhone อยู่นะครับนี่โดยเช่าเป็นตัวนี้เลยนะครับลื่นมากทุกคนนะครับประสิทธิภาพมันค่อนข้างดีนะฮะเล่นเกมฟาร์มบอทลื่นเล่นได้ทุกที่แม้ปิดจอไปนะครับคาวก็ทำงานอยู่นั่นเองนะครับใครที่อยากจะลองใช้แอปนี้ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่าง description หรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับใครที่โหลดผ่านคลิปวิดีโอผมเนี่ยจะได้รับนะครับเพชร 488 เพชรฟรีนะครับสนับสนุนสำหรับคนที่โหลดผ่านลิงก์ดาวน์โหลดนี้ส่วนวิธีการโหลดนะครับก็เข้ามาที่ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่าง description ของคลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับนี่มันก็กดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับใครที่โหลดผ่านลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปจะได้รับเพชร 488 เพชรนะครับสามารถกดเข้าที่ลงทะเบียนได้เลยโดยใช้ Google นะครับเราสมัครเรียบร้อยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง
ที่ในการ
PC หรือว่าเว็บไซต์ได้จากนั้นเราสามารถเลือกภาษาได้นะครับนี่ที่สำคัญมีภาษาไทยให้เราเล่นด้วยนะทุกคนโอ้โหโคตรสะดวกสบายนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Gmail หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะครับมันจะเด้งเข้ามาสู่หน้าตัวแอป UgPhone นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวฟังก์ชันควบคุมของแอปนะต่อไปคือหน้าซื้อนะครับตัวนี้จะเป็นซื้อส่วนของแพ็กเกจต่างๆนะครับเราสามารถเลือกความแรงได้นะครับอันแรกคือ UVP Android 10 3 core 3 จิก 30 จิกนะครับต่อไป GVP อัปเดตเป็น 4 core นะครับนั่นคือความแรงสามารถอัปเกรดได้ GVP 12 นะครับก็ Android 12 นะ 4 core เลย4 จิก 64 จิกนะครับโหโคตรโหดอันสุดท้ายคือโคตรฮอต Android 10 8 core นะทุกคน <laughs> ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็โคตรแรงอ่ะ16 จิก 200 จิกนะครับเล่นกันแบบฉ่ำๆเลยนะครับแพ็กเกจแรกที่เราจะเลือกคือนี่แหละเริ่มต้นนะครับ10 Android 10 3 core พอนะครับมาเราสามารถทดลองเล่นนะครับ4ชั่วโมงได้โดยใช้เพชรที่เราได้มาจากการดาวน์โหลดลิงก์ข้างล่างคลิปวิดีโอผมนะครับนี่สามารถใช้ตัวนี้ได้ทดลองเล่นนะครับหรือแพ็กเกจ7วันนะครับ2เหรียญนะ30วัน6เหรียญ90วัน22เหรียญนะครับแล้วก็ส่วนเพชรต่างๆเนี่ยเอามาเป็นส่วนลดในการซื้อนะผมจะเลือกเป็น ฮ่องกงแล้วกัน ping ประมาณ 41 นะครับ โอเค ผมจะลองเช่า หลังจากที่เราซื้อแพ็กเกจเสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งเข้ามาสู่หน้าตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชัน cloud นะครับ Cloud Phone 1นะครับ ตัวนี้เลยกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับ เราสามารถโหลดเกมได้ที่ Game Center นะครับ หรือว่า Google Play ก็ได้ สามารถพิมพ์ชื่อเกมที่เราจะเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเล่นเป็นเกม มิว คลาสสิก เวอร์ชันนี้เลยนะครับ เป็นเวอร์ชันที่โคตรคิดถึงเลยนะครับ ต่อไปเราสามารถโหลดตัว Auto Click ได้นะครับ แอป Auto Click เนี่ยเป็นแอปที่ช่วยทำให้เราเนี่ยบอทอัตโนมัติได้นะครับ หรือว่าทำของอัตโนมัติได้นะครับ เพราะฉะนั้นแอปนี้ก็สำคัญนะครับผมใช้เป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าแอปตัวนี้สำคัญในการช่วยเก็บเวลฟาร์มต่างๆ หรือว่าทำ auto อุปกรณ์นะครับ พวกฟังก์ชันต่างๆ อัปเกรดอัตโนมัติได้นะครับ แอปตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เราก็เปิดอนุญาตในแอปโทรศัพท์ได้เลยนะครับ นี่อนุญาตให้แอป auto ทำงานเนาะ สามารถกดให้ทำงานได้เลยนะ นี่เข้าไปเลยนะครับ มีกี่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย 147 เซิร์ฟเวอร์ครับทุกคน เราเล่นเป็น S 147 เลยแล้วกันนะฮะ โอเค ดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับทรัพยากรเยอะไหมเนี่ย น่าจะเยอะพอสมควร แต่ไม่เป็นไร อินเทอร์เน็ตเราเร็วนะครับ โอ้โห นี่เป็นเกมที่ย้อนรอย 10 ปีที่แล้วนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยคลาสสิกย้อนรอยจริงๆนะครับ ฟังก์ชันในเกมนะครับคริสตัลต่างๆ ภาพต่างๆ การเก็บเวลต่างๆ แต่เล่นในมือถือนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเล่นเป็น PC ใช่ไหมเวอร์ชันนี้ แต่มันยกมาใส่มือถือเนี่ยเห็นไหม โคตรสุดอะ ทุกคนดู สุดจริงๆนะฮะ มีอาชีพทั้งหมดกี่อาชีพเนี่ย 1 2 3 4 5 อาชีพเหมือนกันเลยกับ PC นะครับ มีนักดาบ นักเวท นักธนู แล้วก็นักดาบเวทมนต์ อันนี้ magic นะ เป็นภาษาไทยมันแปลอย่างนี้ แล้วก็จอมเทพนะครับ น่าจะเป็น Dark Lord ตัวนี้ เราเล่นเป็น Dark Lord เลยดีไหม เล่นได้ไหม มันต้องมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูทุกคน เราเล่น Dark Lord เลยได้ไหม ได้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย เราเล่น Dark Lord ได้เลยทุกคนฮะ มันไม่มีเงื่อนไขในการช่างตัวละครเลยหรือ โอ้ เข้ามาก็จะเจอตัวเกมเลยนะครับ นี่ฮะทุกคน คลิกเมาส์เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเราตั้งค่าที่จะเล่นแบบเป็นปุ่มกดก็ได้นะ ตั้งค่าแบบนี้ก็ได้ นะครับ นี่ตั้งค่าใส่ปุ่มกด WA นะครับ แต่จริงๆอ่ะไม่ต้องตั้งค่านะ ถ้าใครเล่นในมือถือ เพราะว่ามันเกมมือถือนะครับ เล่นในมือถือนะ แล้วก็ UgPhone เนี่ยเขาก็จำลองในมือถือใช้มือถือในการเล่นนะครับ นี่ฮะ เดินเดินได้ นะครับ เดี๋ยวเราขยายจอแป๊บหนึ่ง จอยังใหญ่ โอ้โห คนเล่นเยอะด้วย คนเล่นเยอะซะด้วยนะ auto click ก็ทำหน้าที่อะไรล่ะ ทำหน้าที่ตี monster ไงครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเรามาซัดกับ monster ก่อนเดี๋ยว ก็บอกว่าสัมมนาก่อนกับเจ้าหญิงเนี่ยอะไรเนี่ยอาลีอานะในเวอร์ชันนี้เรียกว่าลีอานะครับ รับ quest แรกมานะครับ ตอนนี้เรามีการโจมตีอยู่ที่ 20 ป้องกัน 8 นะครับ status เริ่มต้นของเรานะฟังก์ชันในเกมมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เติมเกมนะครับ ร้านค้า โอ้โห แต่มันก็ไม่ได้ย้อนรอยทั้งหมดนะ มันก็ผสมผสานนะครับนี่ ภาพนี่ย้อนรอย 100%นะครับ อุ้ยเจอด้วย NPC ตรงนี้ คุ้นเคยกันไหมทุกคน นี่ไง จุดที่เราคุ้นเคยนะ skill เริ่มต้นของ Dark Lord นะทุกคน skill แรกนะ ถ้าแบบฟาดฟันดาบแสงนะครับ โคตรเทพอะนี่ครับ3ทีร่วงครับ level up เลย เป็นไง สุดจริง ๆ นะครับ นี่ครับ ภาพนี่คือ PC เลยนะ แต่เป็นเกมมือถือนะทุกคนดู โห แล้วก็ลื่นด้วยแอป UgPhone เนี่ยเขาแบบทำหน้าที่อย่างเดียวคือเล่นเกม แล้วก็บอท24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปลืองเน็ตค่าไฟ ไม่ต้องกลัวเครื่องมือถือร้อนนะครับ เราจะบอทไว้ตรงนี้ใช้ auto click ในการช่วยตี monster หรือว่าใช้ฟังก์ชันอัตโนมัติฟาร์มในเกมก็ได้นะครับนี่ฮะกด auto ได้เลยเนี่ยเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย เก็บเลเวลไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลย เราออกเกมมันก็ทำงานอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ โคตรสุด ฟาร์มหาของได้แบบเทพที่สุดอะ <laughs> ไม่ต้องอดหลับอดนอนปล่อยทิ้งไว้เลย ไม่ต้องกลัวแบบหลุดอะไรนะครับเนี่ยแอปนี้ก็คือใครสนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ก็บอกว่า อ๋อเนี่ยหน้าอัพฟังก์ชัน status นะครับโอ้โหอันนี้คือคลาสสิกสุดๆอะการอัพ status เนี่ยมันจะบ่งบอกเลยว่าอนาคตเราจะเป็นตัวละครประเภทไหนนะครับ ประเภทแบบสายพลังสายคล่องแคล่วว่องไวนะครับ สายพลังกายนะครับอันสุดท้ายเป็นสายเลือดนะครับ ค่าพลังชีวิต อันนี้คือบ่งบอกเลยนะ เริ่มต้นเกมนี่แหละใครจะอัพอะไร แต่มันมีระบบแนะนำด้วยนะครับ คือระบบแนะนำให้ว่าควรอัพส่วนไหนก็ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ระบบแนะนำให้แล้วกันเนาะของมาใหม่เหรออะไรเนี่ย เฮ้ย สนับมือนะครับ ใส่สิครับรออะไรฮะโอ้โหสนับมือ เกิดมาแล้วได้แอปเปิล30 ลูกนะครับน้ำยา mana 10 อันนะ แล้วก็มีดาบมาให้เราด้วย 1 อันนะครับ เพราะว่าอาชีพเนี้ยเฮ้ยได้แม็กแล้ว อาชีพเนี้ยมันน่าจะถือดาบเดียวแล้วก็โล่ข้างหนึ่งปะ Dark Lord นะครับ skill เราตอนนี้เปิดแค่1 skill นะครับ skill มันมีเยอะมาก แล้วก็ skill เราสามารถซื้อได้ในร้านค้า เราสามารถกดฆ่าคนอื่นได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะได้นะ กดฆ่าคนอื่นนะครับ ไม่เอาไม่เอา เราทำภารกิจเราต่อดีกว่าเฮ้ยเจอมอนทองด้วยทุกคน โอ้โหแมลงหิมะนะครับ จัดไปฮะ ระดับโกนะ ลองดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ นี่ผมจะกด skill ตัวนี้ด้วย ไอ้นี่ใช้ auto click มาช่วยเลยปุ๊บนี่ นี่ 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 เฮ้ยมีคนมาแย่งเราอะโอ้ยแล้วเราโดนแย่งด้วย ตัวละครฝันดีนะครับ เฮ้ย นายทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะ ของนายแล้วก็ไปหมดอะถ้าเราไม่ปาร์ตี้เราจะไม่ได้ของนะครับ เฮ้ย นายทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะ ประมาณนั้นนะครับผม ประมาณนั้นสำหรับแอปดีๆนะฮะ UgPhone นะครับ ใครอยากจะเล่นเกมโดยถ้าใครมีมือถือเครื่องเดียว อยากจะเล่น 2 เครื่อง อยากจะฟาร์มมาเยอะนะครับ อยากจะเล่นแบบลื่นๆ smooth smooth ส่วนท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในchannel ผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ